สวัสดีค่ะ B6130817 พรนภารักษาอินค่ะ Primary Treatment นะคะ จุดประสงค์นะคะ เพื่อกำจัดสารอินทรีย์ในรูปของแข็งแขวนลอย และไขมันหรือน้ำมันออกจากน้ำเสียค่ะ ทำให้ลดอัตราภาระอินทรีย์ได้ ลดความต้องการออกซิเจนได้ค่ะ ลดค่าใช้จ่ายในการเดินระบบของกระบวนการทางชีวภาพได้นะคะ ในบางกรณีไม่จำเป็นต้องมีการบำบัดขั้นต้นนะคะ เช่น ระบบตะกอนเร่งแบบยืดเวลา สระเติมอากาศ บ่อปรับเสถียร เพราะมีเวลากักเก็บน้ำอยู่แล้วค่ะ วิธีที่นิยมนะคะ ถังตกตะกอนขั้นต้นค่ะ แล้วก็ตะแกรงดักขยะละเอียดค่ะ ช่องเปิดในช่วงนะคะ 0.2 ถึง 1.5 มิลลิเมตรค่ะ ประสิทธิภาพนะคะ กำจัดของแข็งแขวนลอยได้ 50-70% กำจัด BOD ได้ 25-40% นะคะ ถ้าของแข็งแขวนลอยตกตะกอนสะสมตั้งแต่ในขั้นตอนรวบรวมน้ำเสียแล้วนะคะ ก็อาจไม่จำเป็นต้องมีถังตกตะกอนขั้นต้นก็ได้ค่ะ เว้นแต่การออกแบบท่อรวบรวมน้ำเสียนะคะ มีความเร็วในการไหลแบบ self clearing นะคะ ทำให้ของแข็งแขวนลอยระบบเข้าระบบได้หมดนะคะ ต่อมานะคะ เป็นทฤษฎีการตกตะกอนนะคะ จะมีการจมตัวของแข็งแขวนลอยค่ะ ก็จะมีการจมตัวแบบโดด การจมตัวแบบสร้างฟอก การจมตัวแบบชั้น การจมตัวแบบอัดนะคะ ต่อมานะคะ อัตราน้ำล้นผิวค่ะ อัตราน้ำล้นผิวนะคะ ออกแบบที่อัตราน้ำล้นที่อัตราไหลเฉลี่ยหรืออัตราไหลรายวันสูงสุดค่ะ โดยต้องตรวจสอบนะคะ maximum overflow rate นะคะ เพื่อไม่ให้เกิดช็อค ไคเชิดนะคะ แล้วก็ตรวจสอบ minimum overflow rate นะคะ เพื่อไม่ให้กักเก็บนานเกินไปจนเกิดสภาวะ anaerobic ค่ะ ประสิทธิภาพการกำจัดของแข็งแขวนลอยและ BOD ของถังตกตะกอนขั้นต้นนะคะ แล้วก็ปัจจัยอื่นๆนะคะ เช่นการกระจายน้ำของทางเข้าเพื่อป้องกันการกระจายน้ำของทางออกนะคะ ต่อมานะคะ เป็นความลึกของน้ำและเวลากักเก็บค่ะ ความลึกเฉพาะสำหรับรวบรวมตะกอนที่ก้นถังตะกอนไม่ฟุ้งนะคะ และหลุดไปกับน้ำนะคะ ความลึกต้องไม่มากเกินที่จะเก็บตะกอนไว้นานเกินจนเน่านะคะ ถ้าแยกตะกอนทำอย่างต่อเนื่องความลึกอาจตื้นขึ้นได้ค่ะ ถ้าแยกตะกอนแบบไม่ต่อเนื่องควรมีเวลากักเก็บน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1.5 ชั่วโมงค่ะ ต่อมานะคะ ทางเข้าน้ำค่ะ ขอโทษค่ะ ทางน้ำเข้าค่ะ จะมี เป็นถังตกตะกอนแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าและถังตกตะกอนแบบกลมนะคะ แบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ จะมีฝายช่วยทำให้น้ำกระจายเข้าได้ดีค่ะ แต่ทำให้เกิดกระแสน้ำในแนวดิ่งลงสู่ hopper ซึ่งจะทำให้ตะกอนฟุ้งนะคะ แผงกั้นเจาะรูนะคะทำให้การกระจายน้ำ ทางด้านกว้างได้ดีเมื่อใช้ความเร็วผ่านรูระบายน้ำ 3-9 เมตรต่อวินาทีนะคะ แผงกั้นทางน้ำเข้านะคะ ให้ผลดีสำหรับลดความเร็ว อินเลตค่ะ มักติดห่างจากทางเข้า 0.6 ถึง 0.9 เมตร และลึก 45 ถึง 60 เซนติเมตรค่ะ แบบกลมนะคะ สามารถทำได้หลายแบบเช่นกันค่ะ จะมีทางน้ำเข้าอยู่ตรงกลางถังนิยมมากที่สุดนะคะ ทางน้ำเข้าอยู่ขอบถังและทางน้ำเข้าและออกอยู่ขอบถังนะคะ ต่อมาเป็นทางน้ำออกนะคะ ทางน้ำออกนะคะ จุดประสงค์เพื่อกระจายน้ำออกให้มีความสม่ำเสมอตามพื้นที่ถังค่ะ ป้องกันให้ SS และฝ้าไขหลุดออกไปกับน้ำออกค่ะ มักออกแบบนะคะเป็นฝายต้องยาวเพียงพอเพื่อป้องกันความเร็วไหลออกสู่เกินที่จะ ไปจนทำให้ SS ออกไปด้วยนะคะ มีชนิดแบบเหลี่ยมและ บากร่องตัว V นะคะ ซึ่งให้การกระจายอัตราไหลได้ดีกว่าค่ะ ทางน้ำออกของถังตกตะกอนนะคะ ต้องติดตั้งแผ่นกั้นหน้าฝายน้ำออกด้วยนะคะ เพื่อป้องกันฝ้าไขและวัสดุที่ลอยน้ำหลุดออกไปค่ะ ต่อมาเป็นการรวบรวมตะกอนนะคะ การรวบรวมตะกอนถังแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ จะมีแบบโซ่ติดใบกวาดนะคะ ความเร็วในใบกวาดควรมี 0.6 ถึง 1.2 เมตรต่อวินาทีค่ะ สกรูลำเลียงหรือเกลียวหมุนควรมีความเร็ว 10 ต่อมานะคะ เป็นแบบสะพานเลื่อนติดใบกวาดค่ะ และเป็นแบบสะพานเลื่อนติดท่อดูดค่ะ ถังแบบกลมนะคะ จะมีแบบใบกวาดยึดติดกับเครื่องกลหมุนนะคะ มักติดใบกวาดเป็นแบบ เลื่อมกันนะคะ แขนกวาดจะวางในแนวรัศมีของถังและถูกขับด้วยมอเตอร์นะคะ ให้หมุนเป็นวงกลม ต่อมานะคะ เป็นแบบท่อดูดตะกอนยึดติดกับเครื่องกลหมุนค่ะ แขนกวาดจะถูกขับด้วยมอเตอร์ให้หมุนเป็นวงกลมและท่อดูดจะสูบตะกอนไปด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ตะแกรงละเอียดค่ะ ตะแกรงละเอียดนะคะ สามารถใช้แทน primary sedimentation tank นะคะ แต่ประสิทธิภาพจะต่ำค่ะ แล้วก็ประเภทของตะแกรงนะคะ ตะแกรงหมุนแบบจานค่ะ ตามรูปเลยนะคะ ข้อพิจารณาในการออกแบบนะคะ ไม่ควรใช้เครื่องบดตัดขยะก่อนค่ะ สักครู่นะคะ เพราะจะทำให้ตันและประสิทธิภาพลดลงค่ะ ต้องมีตะกอนละเอียดอย่างน้อย2ชุดนะคะ ขอโทษค่ะ ต้องมีตะแกรงละเอียดอย่างน้อย2ชุดค่ะ ตะแกรงละเอียดมักมีปัญหาเรื่องกลิ่นและแมลงนะคะ ควรมีฝาครอบปิดค่ะ การกำจัดขยะจากตะแกรงนะคะ ก็จะมีการรีดน้ำบวกฝังกลบค่ะ การรีดน้ำบวกเผาบวกฝังกลบนะคะ การย่อยในถังย่อยแอนแอโรบิกค่ะ ขอบคุณค่ะ